คุณเคยหยุดนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองไหม ว่าเสียงที่แท้จริงข้างในตัวคุณกำลังพยายามจะบอกอะไร ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร็วและเสียงรบกวน เราถูกดึงให้มองออกไปข้างนอกอยู่เสมอ จนเราอาจหลงลืมไปว่า การเดินทางที่สำคัญที่สุด คือการเดินทางกลับเข้ามาสู่ศูนย์กลางภายในของตัวเราเอง เราต่างมีศักยภาพที่หลับไหล มีพลังสร้างสรรค์ที่รอวันถูกปลุกขึ้นมา แต่บ่อยครั้งพลังงานนั้นกลับกระจัดกระจายไปกับความกังวล ความกลัว และการผัดวันประกันพรุ่ง เหมือนมีม่านหมอกบางๆ กั้นเราออกจากตัวตนของเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เสียงกระซิบจากจิตวิญญาณของเราถูกกลบด้วยเสียงตะโกนของโลกภายนอก แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราบอกคุณว่ามีสภาวะหนึ่งซ่อนอยู่ สภาวะที่ม่านหมอกนั้นจางหายไป สภาวะที่เวลาหยุดหมุน ที่ตัวตนของคุณหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับการกระทำที่ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความหมาย และทุกความคิดคือความสว่างไสว ที่ซึ่งความสุขไม่ได้มาจากการไปถึง แต่คือความสุขณขณะที่กำลังเป็นอยู่ นี่คือสภาวะที่ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ นักปราชญ์และอัจฉริยะในทุกยุคทุกสมัยต่างเดินทางเข้าไปสัมผัส มันคือความลับของการสร้างสรรค์ผลงานอันเป็นตำนาน สภาวะนี้มีชื่อเรียกว่า Flow State และมันคือประตูสู่การเชื่อมต่อกับพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งก็คือพลังของตัวคุณเอง วันนี้เราจะมาไขกุญแจสู่ประตูบานนั้นไปด้วยกัน Flow State คืออะไร สภาวะศักดิ์สิทธิ์ของอัจฉริยะ สภาวะที่เราพูดถึงนี้ไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์หรือโชคช่วย แต่เป็นปรากฏการณ์ที่แท้จริงของจิตสำนึกมนุษย์ ที่ได้รับการค้นพบและเรียกขานโดยนักปราชญ์แห่งยุคสมัยใหม่ มิไฮ ชิกเซนมิไฮ เขาเรียกมันว่า flow หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ สภาวะลื่นไหล มันคือสภาวะแห่งการตื่นรู้สมบูรณ์แบบ ที่ซึ่งตัวตนของคุณ ผู้เฝ้ามอง ผู้คิด ผู้กังวล เลือนหายไปชั่วขณะ เหลือไว้เพียงการกระทำอันบริสุทธิ์ที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับห้วงเวลาปัจจุบัน ลองจินตนาการถึงนักรบที่เคลื่อนไหวในสนามรบราวกับสายน้ำ ศิลปินที่พู่กันของเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ หรือนักเขียนที่ถ้อยคำหลั่งไหลออกมาจากจักรวาลภายใน พวกเขาไม่ได้พยายามที่จะทำ แต่พวกเขากำลังเป็นสิ่งนั้น นั่นคือ flow วิทยาศาสตร์อธิบายว่าในสภาวะนี้สมองจะถูกอาบชโลมด้วยสารเคมีศักดิ์สิทธิ์ ค็อกเทลอันทรงพลังของโดพามีน เอนดอร์ฟิน และสารสื่อประสาทอื่น ๆ ที่ทำให้เรารู้สึกดี มีสมาธิ และเรียนรู้ได้เร็วกว่าภาวะปกติถึง ห้า เท่า มันไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการดำดิ่งสู่แก่นแท้ของโลกผ่านตัวตนของคุณเอง มันคือการเต้นรำอันศักดิ์สิทธิ์ระหว่างความท้าทายตรงหน้า และศักยภาพสูงสุดที่อยู่ภายในตัวคุณ ทำไมเราต้องเข้าสู่ Flow State พลังที่ซ่อนอยู่ แล้วเหตุใดการเดินทางเข้าสู่สภาวะนี้จึงสำคัญต่อจิตวิญญาณของเราเหลือเกิน เพราะในโลกที่เรียกร้องให้เราใช้ชีวิตอย่างผิวเผิน Flow State คือการเชื้อเชิญให้เรากลับมาใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้ง มันคือการเปลี่ยนภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งให้กลายเป็นการเล่นของจิตวิญญาณ ลองจินตนาการดูสิ งานที่เคยสูบพลังงานของคุณ กลับกลายเป็นแหล่งพลังงานที่เติมเต็มคุณจากภายใน นี่คือพลังข้อแรก การแปรเปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้กลายเป็นการเบ่งบาน พลังข้อที่สองคือการเร่งสปีดแห่งการเติบโต ในสภาวะลื่นไหล คุณไม่ได้แค่ทำงาน แต่คุณกำลังขยายขอบเขตของตัวเอง ทุกวินาทีที่คุณจดจ่อ คือการสลักรอยทางใหม่ลงบนแผนที่จิตสำนึกของคุณ ทำให้ทักษะที่คุณมีเฉียบคมขึ้น ลึกซึ้งขึ้น อย่างก้าวกระโดด และพลังข้อสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด คือการเยียวยา Flow State คือยาถอนพิษจากความวุ่นวายในใจ มันคือการกลับมามีอำนาจเหนือความสนใจของตัวเอง เมื่อคุณควบคุมการจดจ่อได้ คุณจะพบกับความสงบภายในที่โลกภายนอกไม่อาจพรากไปได้ มันไม่ใช่แค่การทำงานให้ดีขึ้น แต่มันคือการใช้ชีวิตให้ดีขึ้น คือการค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ในทุกขณะของการเดินทางที่เปี่ยมด้วยสมาธิความลื่นไหล กุญแจสู่ประตู Flow State การเดินทางสู่ดินแดนแห่ง Flow นี้ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่เป็นการเปิดประตูด้วยกุญแจที่เราทุกคนมีอยู่ในมือ ประตูบานนี้มีแม่กุญแจอยู่สามดอก และเราต้องใช้มันทั้งหมดเพื่อปลดล็อก กุญแจดอกแรกคือความชัดเจนอันศักดิ์สิทธิ์หรือ a sacred clarity จิตของคุณต้องรู้แจ้งว่าในห้วงขณะนี้มีเพียงหนึ่งสิ่งเท่านั้นที่สำคัญ ไม่ใช่รายการสิ่งที่ต้องทำทั้งวัน แต่คือภารกิจเดียวที่อยู่ตรงหน้า เหมือนนักธนูที่เห็นเพียงเป้าหมาย สายลมและเสียงรอบข้างล้วนเลือนหายไป จงมอบเป้าหมายที่กระจ่างชัดกับจิตวิญญาณของคุณ กุญแจดอกที่สองคือสมดุลแห่งจักรวาล หรือ a cosmic balance นี่คือความลับที่ทรงพลังที่สุด คุณต้องยืนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ระหว่างความท้าทายกับความสามารถ หากง่ายเกินไป จิตจะเบื่อหน่ายและหลงทาง หากยากเกินไป จิตจะหวาดกลัวและถอยหนี จงค้นหาจุดที่ทักษะของคุณถูกท้าทาย เพียงเพื่อจะยืดขยายออกไปอีกนิด เหมือนนักเต้นที่กำลังเรียนรู้ท่วงท่าใหม่ที่งดงาม กุญแจดอกที่สามคือเสียงสะท้อนจากกระจกเงา หรือ a mirror's echo การกระทำของคุณต้องสะท้อนผลกลับมาให้เห็นในทันที คุณต้องรู้ว่าคุณกำลังก้าวไปข้างหน้า หรือกำลังหลงทาง เหมือนช่างปั้นที่เห็นดินในมือกำลังก่อร่างขึ้นรูป หรือนักดนตรีที่ได้ยินเสียงโน้ตที่บรรเลงออกมา เสียงสะท้อนนี้คือเข็มทิศนำทางให้จิตใจของคุณดำดิ่งลงไปได้ลึกยิ่งขึ้น เมื่อคุณมีกุญแจทั้งสามดอกนี้ ประตูสู่สภาวะลื่นไหลก็จะเปิดออกต้อนรับคุณ ห้า พิธีกรรม เชื้อเชิญโฟลว์ให้ปรากฏสู่การปฏิบัติจริง เมื่อเรารู้จักกุญแจแล้ว บัดนี้คือเวลาแห่งการปฏิบัติ นี่คือ ห้า พิธีกรรมที่จะช่วยเชื้อเชิญพลังงานแห่งโฟลว์ให้ปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ใช่การบังคับ แต่คือการสร้างพื้นที่ให้พลังนั้นไหลเข้ามาเอง พิธีกรรมที่หนึ่งสร้างวิหารแห่งความเงียบ ก่อนจะเริ่มการงานอันศักดิ์สิทธิ์ จงชำระล้างพื้นที่ของคุณ ปิดประตูสู่โลกภายนอกที่ส่งเสียงรบกวน วางอุปกรณ์สื่อสารให้ไกลตัว บอกกับจักรวาลว่า ในชั่วโมงนี้ฉันขออยู่กับตัวเอง จงสร้างอาณาเขตที่ซึ่งมีเพียงคุณกับภารกิจตรงหน้า พิธีกรรมที่สอง จุดคบเพลิงเริ่มต้น ร่างกายและจิตใจของคุณรักสัญลักษณ์ จงสร้างสัญญาณเริ่มต้นที่ชัดเจน อาจเป็นการจิบชาอุ่นๆ การจุดเทียนหอม หรือการเปิดบทเพลงบรรเลงที่ไร้เนื้อร้อง ทำสิ่งนี้ซ้ำๆทุกครั้ง เพื่อบอกจิตใต้สำนึกของคุณว่า บัดนี้การเดินทางสู่ความลึกซึ้งได้เริ่มขึ้นแล้ว พิธีกรรมที่สาม โอบกอดห้วงเวลา เก้าสิบ นาที พลังงานของมนุษย์มีขึ้นและมีลงเหมือนดวงจันทร์ จงให้เกียรติวงจรธรรมชาตินี้ ตั้งมั่นที่จะดำดิ่งอย่างเต็มที่ในห้วงเวลา เก้าสิบ นาที จากนั้นจงให้รางวัลตัวเองด้วยการหยุดพัก เงยหน้ามองท้องฟ้า ยืดเหยียดร่างกาย แล้วจึงค่อยกลับมาดำดิ่งอีกครั้ง เพราะนี่คือจังหวะการเต้นรำ ไม่ใช่การวิ่งแข่ง พิธีกรรมที่สี่พร่าเลือนภูผาให้กลายเป็นก้อนกรวด เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับภารกิจที่ใหญ่หลวงราวภูผา อย่าพยายามที่จะขยับมันทั้งลูก จงใช้ปัญญาย่อยสลายมันลง ให้กลายเป็นก้อนกรวดเล็กๆ ที่คุณสามารถหยิบขึ้นมาพิจารณาได้ทีละก้อน ความชัดเจนในแต่ละก้าวเล็กๆ นี้เอง คือสิ่งที่สร้างหนทางที่ยิ่งใหญ่ได้ พิธีกรรมที่ ห้า เก็บเกี่ยวดวงดาวดวงแรก เริ่มต้นวันของคุณด้วยชัยชนะเล็กๆ ที่คุณสามารถคว้ามาได้ทันที อาจเป็นการจัดเตียงให้เรียบร้อย การเขียนบันทึกหนึ่งหน้า หรือการทำสมาธิเพียง ห้า นาที ชัยชนะแรกของวันคือดวงดาวที่ส่องแสงนำทาง จงปลุกพลังและสร้างโมเมนตัมให้กับการเดินทางที่เหลืออยู่ทั้งหมด เมื่อสายน้ำหยุดนิ่ง จะทำอย่างไรเมื่อหลุดจาก flow บนเส้นทางนี้ย่อมมีวันที่สายน้ำแห่ง flow หยุดนิ่ง มีวันที่จิตของคุณที่เคยดำดิ่ง กลับลอยขึ้นสู่ผิวน้ำแห่งความฟุ้งซ่าน หรือบางครั้งอาจชนเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็น จนรู้สึกติดขัดและว่างเปล่า เมื่อวินาทีนั้นมาถึง จงอย่าฝืน อย่าต่อสู้ การฝืนคือการสร้างเขื่อนขวางกั้นพลังงานของตัวเอง การต่อสู้คือการทำให้สายน้ำที่นิ่งสงบ กลายเป็นวังวนที่ขุ่นมัว จงทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม จงยอมรับ หายใจเข้าลึกๆ แล้วกล่าวกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไร จากนั้นจงลุกขึ้น เปลี่ยนกระแสพลังงาน จงเดิน สัมผัสพื้นโลกด้วยเท้าเปล่า จงมองและดื่มด่ำกับสีเขียวของใบไม้ หรือสีครามของท้องฟ้า จงฟังเสียงของชีวิตที่อยู่นอกห้องสี่เหลี่ยมของคุณ จงปล่อยให้ประสาทสัมผัสได้ทำงาน และปลดปล่อยจิตวิญญาณของคุณจากการจดจ่อที่เข้มข้นเกินไป บางครั้งทางออกที่ดีที่สุดเมื่อเจอทางตัน คือการเดินออกจากเส้นทางนั้นชั่วคราว การหยุดพักอย่างมีสตินี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการกระทำอันชาญฉลาด คือการปล่อยให้จักรวาลได้ทำงาน เพื่อจัดเรียงชิ้นส่วนปริศนาให้คุณใหม่ และเมื่อคุณหวนกลับมา คุณอาจพบว่าสายน้ำนั้นได้เริ่มกลับมาไหลรินอีกครั้ง อย่างอ่อนโยนและใสกระจ่างกว่าเดิม Flow คือท่วงทำนองของจิตวิญญาณ สุดท้ายนี้เราอยากให้คุณจดจำสิ่งนี้ไว้ในหัวใจ Flow State ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่ต้องปีนป่ายไปให้ถึง และไม่ใช่พรสวรรค์ที่มอบให้เพียงใครบางคน แต่มันคือสภาวะตามธรรมชาติของเราทุกคน คือท่วงทำนองดั้งเดิมของจิตวิญญาณ ที่รอคอยให้เรากลับไปรับฟังและบรรเลงมันอีกครั้ง มันคือการฝึกฝนที่จะใช้ชีวิตอย่างมีเจตจำนง คือการเลือกที่จะจดจ่อ คือการให้เกียรติพลังงานของตัวเอง และคือการออกแบบชีวิตให้สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาลภายใน จงเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ในวันพรุ่งนี้ลองเลือกสักหนึ่งชั่วโมง สร้างวิหารแห่งความเงียบของคุณ แล้วดำดิ่งไปกับภารกิจเพียงหนึ่งเดียว จงสัมผัสกับความรู้สึกนั้น เมื่อเวลาเลือนหายและตัวตนของคุณล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่ทำ เพราะในสภาวะนั้น คุณไม่ได้แค่ทำงาน แต่คุณกำลังสร้างสรรค์ คุณไม่ได้แค่ใช้ชีวิต แต่คุณกำลังเต้นรำไปกับชีวิต และคุณจะค้นพบความจริงอันน่าอัศจรรย์ว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก คือการเดินทางกลับเข้ามาเพื่อปลุกพลังที่หลับไหลอยู่ภายในตัวของคุณเอง คุณเคยสัมผัสกับสภาวะลื่นไหลในกิจกรรมใดบ้าง โปรดแบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ เพื่อจะได้เป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆ หากการเดินทางครั้งนี้มีความหมายต่อคุณ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อเราจะได้ร่วมกันไขความลับของจักรวาลภายในด้วยกันอีกครั้งในคลิปถัดไป